ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการย้ายนะครับ ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุนะครับ ผู้ป่วยมาที่อาคารแห่งนี้นะครับ แล้วก็บริหารจัดการดีมากครับ แล้วก็ถามพี่น้องประชาชนก็ ชื่นชมนะครับ หน่วยงานทุกหน่วยงานก็ขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เหนื่อยกันมากนะครับ ก็เมื่อกี้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ยังมีไหลไหลออกมาอยู่นะครับ ยังมีมานะครับ เพราะว่าทุกคนก็เป็นห่วงชีวิตนะครับ แล้วก็ถามคนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นห่วงบ้านด้วยนะครับ บางคนก็เป็นห่วงวัว ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ผมมาวันนี้ก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลมาให้กำลังใจทุกๆหน่วยงานนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มาให้กำลังใจชาวบ้าน ไม่มีอะไรครับ ก็พยายามจะไม่อยากให้มันเกิดอะไรขึ้นมากไปกว่านี้แล้วนะครับ จะอยากให้มันจบให้เร็วที่สุด จะได้พี่น้องประชาชนจะได้กลับมาใช้ชีวิตให้ อ่าเป็นปกติให้เร็วที่สุดครับ
ได้มีการแนะนำทางทีมผู้ดูแลยังไงบ้าง
โอ้ไม่มีหรอกครับทำหน้าที่ดีเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบโดยเร็วครับ
ครับจากการที่มีการเหตุปะทะแบบนี้ฮะท่านอยากจะกล่าวอะไรไปถึงการกระทำของทางกัมพูชาไหม
โอ้ก็อย่างแรกเลยคือต้องประณามนะครับในในสิ่งที่เขาทำเพราะว่ามันมันขัดหลักสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนนะครับ การที่ อย่างแรกก็คือโจมตีเราก่อนนะครับ ต้องต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนตรงนี้เลยว่ารัฐบาลเองหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับ แต่เราเมื่อถูกกระทำแล้วเราเราจะปล่อยผ่านไม่ได้นะครับ เราต้องตอบโต้กลับ แล้วก็แต่ว่าการตอบโต้กลับของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เล็งไปที่ประชาชนนะครับ เราเรามองว่าประชาชนเนี่ยเป็นเป็นเป็นเหยื่อนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับ ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยสิ่งที่ทำได้ตอนนี้เลยนั่นก็คือการสั่งการในเรื่องของกีฬาซีเกมที่จะมีขึ้นในปลายปีนี้นะครับ จะมีการ พูดคุยกับประเทศสมาชิกนะครับ ในเรื่องของการที่จะบอยคอตแล้วก็ไม่ให้กัมพูชาเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมในในปลายปีนี้นะครับ ในฐานะเจ้าภาพด้วยและในฐานะ ประเทศสมาชิกด้วยเนี่ย ผมคนหนึ่งไม่มีทางยอมแน่นอนครับ
สุดท้ายท่านยืนยันกับประชาชนหน่อยครับว่าการดูแลของทางรัฐบาลกับผู้ที่ประสบภัยนะฮะเรามีความมั่นใจพร้อมขนาดไหนอย่างไร
คือรัฐบาลเองหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ พยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชน มีสภาพ สำคัญที่สุดคือสภาพจิตใจที่กลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนในเรื่องของการดูแลต่างๆเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าทางเจ้าหน้าที่เองทางผู้บริหาร ผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยบริหารจัดการได้ดีมากนะครับ ก็ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ